เดี๋ยวจะลองขึ้น bet ดูนะครับผมดูสักสามสิบ bet สามสิบดูนะฮะยังไงปรับปุ๊บโดดปั๊บหรือเปล่าอุ้ยเอาดีคนดู bet สามสิบเลยนะเว้ยเฮ้ยคนดูเอ้ยโอ้โหแล้วมาเต็มด้วยคนดู ช็อตนี้ ว้ายแล้วดูเลขตรงนี้ดิคนดูหกหกหกอะเลขตองคนดู เลขเก้าร้อยเองเหรอวะ bet สามสิบ จะเลื่อนละมึง bet สามสิบยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมโอกาสที่จะได้เยอะมันเยอะมากนะครับผม เพราะว่า bet แพงยิ่งจ่ายหนักนะฮะ แต่ไม่แนะนำทำตามนะคนดู ถ้าไม่ได้จริงแป๊บเดียวหายหมดเลยนะ ถึงจะมีพันห้าพันหกก็ตาม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผม อ่ะวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Fortune Mouse นั่นเองนะครับผมนะก็มาดูนะครับผมทุนสองร้อยจะรอดหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ นะครับผมมาดูไปเรื่อยๆกันเลยละกันนะครับผม ส่วนใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคนดูนะครับผม สองร้อยบาทครับผม ยังไงมาแล้วโบนัสเกมนะครับผมท่านผู้ชม ยังไงคนดู ได้ตัวสวยๆหรือเปล่านะฮะ นี่ไง โอ้โหมาไม่เต็มคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สภาพนะครับผมท่านผู้ชม มาแรงสามตัวตัวแพง สองร้อยนะครับผมรางวัลก็โตนะฮะทีละนิดทีละน้อยแล้วกันนะฮะคนดู เอาอีกแล้วนะครับผมไหลเรื่อยๆเลยนะครับผมแตกโบ๊ะบะโบ๊ะบะเรื่อยๆเลยนะฮะคนดู เดี๋ยวจะลองขึ้น bet ดูนะครับผมดูสักสามสิบ bet สามสิบดูนะฮะยังไงปรับปุ๊บโดดปั๊บหรือเปล่าอุ้ยเอาดีคนดู bet สามสิบเลยนะเว้ยเฮ้ยคนดูเอ้ยโอ้โหแล้วมาเต็มด้วยคนดู ช็อตนี้ ว้ายแล้วดูเลขตรงนี้ดิคนดูหกหกหกอะเลขตองคนดู เลขเก้าร้อยเองเหรอวะ bet สามสิบ จะเลินละมึง bet สามสิบยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมโอกาสที่จะได้เยอะมันเยอะมากนะครับผม เพราะว่า bet แพงยิ่งจ่ายหนักนะฮะ แต่ไม่แนะนำทำตามนะคนดู ถ้าไม่ได้จริงแป๊บเดียวหายหมดเลยนะ ถึงจะมีพันห้าพันหกก็ตาม <laughs> ปั้นจากทุนสองร้อยคนดูมาบึ้ม สวย มาแล้วดอกนี้ตัวแพงซะด้วย แค่นั้นแน่คนดูมาเถอะ ยังชิลยังไหวนะครับผมมาดูมาบึ้มอีกดอกไป บึ้มอีกดอกไปนะครับผม อีกหกร้อยนะฮะ อือหือ อันนี้ขนาดเบ็ดสามสิบแล้วนะ ยังยากอยู่นะคุณดู เบ็ดห้าสิบดิ เบ็ดห้าสิบดิคุณดูหนึ่งร้อยมา วัดดวง ส้มมาอีกสองร้อย ได้อีกสองไม้นะฮะคนดู ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็พอเลยละกันนะครับผมเริ่มไม่แตกแล้วนะครับผมกำไร สองพัน กว่าบาทนะครับผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.